ใส่ฝ่ามือ ใส่เลย ฝ่ามือเลย ติดทีเดียวครับ สองหลังเลย ไปสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบมาพ้อครับ เออีสานในกรุงนะครับหากินแบบอีสานในกรุงครับหากินบ้านๆวันนี้ก็มาหมายเก่า บ่ฮู้ว่าทีมงานสิมาหรือบ่ เดี๋ยวไป ไปเบิ่งเลย คนเขาเจ้าบ่เข้าข้างในนะครับแต่เขาแต่ว่าข้างในนี่ เลย แต่ว่ามีรถจอดอยู่คันหนึ่งเดี๋ยวไปเบิ่ง ข้างในเลย อ่ามาฮอดแล้วนะครับคนบ่มี ดีเลยมีแต่ทีมงานเจ้าของ ครับไหน เอาอีกแล้วบ่ เอาบ่ติดบ่บ่ขึ้นเนาะ ไปลากคันเบ็ดลงน้ำเลย หลายคันแล้วเจ้าเอาเด้อล่ะ อืมปากสีก โอ้ตอดดีขนาดเลย ฮะ เดี๋ยวลงไปที่หลังกัน
โอ้โหเจ้าเบสลงไปดีเลย
อืมเอา อยู่แล้วมัน มาเอาให้อยู่ยังวะ
มามาเลยมา
โอ้ประเดิมประเดิม โอ้ยบ่น้อยเด้อ
ว่า ได้อยู่เนี่ยโอ้โห
เอ้ ยบ่น้อยบ่น้อย
ใหญ่ว่า ไหม
เพื่อน
โอ้ไอ้โก้ไอ้การ มันมียุดอยู่ดิ
เออ
นี่ดิ
มาแล้วประเดิมแล้วตัวแรก
ฮะ โอ้ยบ่ดิยุดเอาไอ้โก้ไม่มากูเลย ก็ เกี่ยวกับเขาไป ไอ้โก้ เกี่ยวเกี่ยวกับเขา อย่าอย่าอย่า น้องไม่หลังน้องได้ตัวใหญ่เลย ตัวงามบ่
เออ มาแล้วแล้ว
ขั้นใหญ่นึงตัวหน่อยขั้นหน่อยตัวใหญ่เลย
ประเดิม
จักแตก
เดี๋ยวเช็คดูกัน โอ้มันน่ารอดนะ ไม่หลุดครับ
เดี๋ยวปลาอะไรเงี้ย
โอ้มันหลุด ฟุ้งนี่วะนี่ ฟุ้งนี่
เบบระวังติด นะคนนั้นลูก
มาแล้ว บ่น่ารอด บ่น่ารอด เตรียมกันฝนมาแล้วครับ โอ้ตอนนี้ <laughs> พายุเข้า พายุเข้า เดี๋ยวเบิ่งถ่าเบิ่งก้อนนี้มันไหลหนีกันนะครับ เบ็ดจะอยู่แบบนี้เลย เบ็ดนอนอยู่เลย เบิ่งสถานการณ์ครับ สถานการณ์นี่ แต่ว่าลมมาแฮงขนาดเลย น่าจะไหลหนี เบิ่งลักษณะแล้ว ปลากำลังเข้าเนาะ ปลากำลังแล่นเข้าเลยบ่ หลังนี้นี่ติดแล้วดิ หลังนี้ติดปลาแล้วดิ ปลายเบ็ดอยู่ไส ปลาหน่อยเนาะ นี่ <laughs> ปลาหน่อย ว่าตอดตัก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 อยู่นะ ฝูงปลาหน่อย ตกครับ ตลอดประจำเลยฝนอย่าล่มมาล่มกับฝน ตกแห้งอยู่เลยวะ เอาลองเลย จ้างเราไป พ่อแม่ไม่เดียว <laughs> ฝนตกครับนะ ใส่กำลังงามเลย เอามายานฝนนี่กันแล้ววะ ลองเลย ฝนตก เรียบร้อยเลย นี่ถือว่าเศร้าง่ายแต่บางช่วงนะ ออกบ่ได้เลย ปลากำลังเข้าครับตอนนี้ปลากระติดเบ็ดแต่ว่าบ่ไปเอา อ้าย อืม โอ้ยบ่มียุงดอก โอ้เปียกว่ะเปียกไฟมันน่ะ
ไป
นี่
ไป
ตั้งลง ปลากำลังเข้าเลยโอ้ยเซ็งเนาะ ลุงยังเข้ามาได้นี่ยังเงินไหล
ลบผล
หลบฝนน้ำยังมากัดกันอยู่เลย
เนื้อเดี๋ยวมันถึงวะ
เข้าแล้ว สู้เจ้าของแล้วมาดิ โอ้
อันนี้มันมันจะพักคุณ ถ้าต้องมีการมา
โอ้ยปล่อยลมพันใครจะบอก ตอนนี้ ฝนก็เบาลงแล้วนะครับ ฝนเบาลงแล้วน่าจะสู้ได้อะ น่าจะสู้ได้อยู่ได้ได้ได้ เพราะว่ามันลิ่นๆหน่อยๆนะ อ่าลิ่นนิดนึงนะว่าถือว่าสู้ได้ ปลาก็โอ้ย ติดเบ็ดเลย เดี๋ยวทยอยเบ็ดขึ้นนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่อรอบแรกดีกว่า เปลี่ยนเหยื่อรอบแรกดีกว่าเพราะว่ารอบนี้มันฝนตกเนาะ น่าจะเข้าแล้วมื้อนี้บ่มีคนแล้วมื้อนี้มีแต่เฮา ไป ตอนนี้เอาเบ็ดลงรอบสองแล้ว ตอดดีอยู่แต่ว่าเอาขึ้นบ่ได้ ปลาน่าจะเข้าอยู่นะ ฝนลิ่นๆไหม โมเมนต์บึ้มๆมากเลยบ่ เสียงรถบ่หรือเสียงหยัง นั่นไหม
ไม่หรอเสียงรถ
แม่นบ่ เอาละ มาดูไหลเปียกไปแล้ว
พอแล้วนะ
เออ
อยู่กันเลย
ฮะ
ยืนกันทั้งที่บ่
นี่แล้วเขาอุ้มนี่ <laughs> แห้งโพด ทั้งฝนทั้งลมนอมาบึมบัมบึมบัมเขา
งั้นเหรอ เอาละเอาละเอาละ
เอา กระดิ่งทำงานแล้ว
ใกล้ๆเลย
เอาใกล้ๆเลยแล้วสิ
โอ้ใส่เยอะเลยวะ
ใส่นี่เลย มาอีกแล้วครับ
เขาเรียกปริมาณเขาบวกจำนวนบวกขนาด
น่าจะเข้าเรื่อยๆนะครับ น่าจะเข้าเรื่อยๆ ใส่กำลังงาม แบบนี้ก็เป็นตะนังเฝ้าเอาอยู่
นี่หรอกเนาะ
<laughs>
โอ้ยได้ขึ้นไปได้ย่างกลับบ้านด้วยเลยเว้ย มาเอาครับ เฮ้ยสองมือขึ้น
โอ้มันขึ้นเลยป่ะ
ขึ้นก่อน
อ๋อ
ไปก่อน ดูอยู่
ตอนนี้ฝูงปลาเขา เขาแบบนี้ นี่จะใส่ ใส่หน่อย เอาขึ้นดีขนาดเลยครับ ฝูงปลาน้อยเขา ตัวใหญ่ บอกก็เห็นเลยบอกเห็นเลย ห่างๆ ฝนยังลิ่นอยู่ตอน ใส่สวยมากนะครับอุ้ยอุ้ย นี่ ใส่สวยมาแล้ว ใส่สวยเลย <laughs> เดี๋ยวน่าจะเข่าอยู่ในจักหน่อย อุ้ยอุ้ย ไฟเริ่มอ่อนแล้ว อ่ะยังมาเรื่อยๆครับใส่ดิ ใส่นี่กันมี ฮะ เพิ่งมาตอง โอ้โห
พี่โกได้เหมือนนั้นได้ปะ
คือมาใส่ไงเนาะวะตาเดียดแม่แม่วะ โอ้ เอ้ยปลาตองมาดิ คักบ่ โอ้ปลาตองเขาอ่ะ อืม สุดยอดแล้ว ว้าวตาเหลี่ยมแม่แม่วะ โอ้มันเลยเนาะ เมืองหลังนี้ตีหินไปเป็นยังไง ยังนิ่งอยู่นะมาแล้วครับ นี่ มาแล้วมาแล้วนี่ เออ ไซส์กำลังสวยเลย ปลากำลังเข่าครับ ใส่ฝ่ามือ ใส่เลย ฝ่ามือเลย ติดทีเดียวครับ สองหลังเลย ไป สวยงาม โอ้ตัวนี้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยบ่ได้ยัก้โตเลย
โอ ตัวนี้เหรอ อ๋อ โอ้บักเอฟเลยอ่ะ เออ
เขาเขาเขาชอบไหลไป
หืม
ไล่สดเลยในบันทึก
บ่บันทึกซื้อครับ โอ้โหบักเอฟเลยตัวนี้ เฮ้ย อืม เขาตาบัดกี่ดิน ตม โอ้ รถพอดี โอ้ย
ยอดตัวนี้ไหมเอาคันเอาลงไปขึ้นมาหน่อยนะ
พวกเจ้าของ อู้ยจะทันโกงอ่ะ
โอ้
อ๋อตัวนี้ไหม
ลึกขนาดนั้นเลย
โอ้
อยากได้อยากได้อยากได้
โหเท่าที่ตกมาตัวนี้ใหญ่ที่สุดแล้ว ตัวน่ะ โอ้ อืมบอกยังไงเลย อ๋อ ใส่รอยยี่ไหมอ๋อปลาเผา เอ๊ะอืม
หลายตัวเว้นวะ ใส่นี่หลายตัว
บ่ครับเพิ่งใส่ไงนี่เพิ่งได้ ฮะมื้อนี้ก็ได้ใส่ไงมาใส่หนึ่ง ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วครับ สี่ทุ่มแล้วเรื่องนี้ ฝนตกลิ้นเลยครับมื้อนี้ นี่ปลา
ตียังไง
เริ่มออกครัวแล้วมั้ง
เริ่มแมตช์ที่สองก็เริ่มเริ่มเรียกซ้ายขวา
โอ้ โอ้ยโอ้ย ตัวใหญ่เลยนะเอ้ย ใส่ปลาเผาเลยทีเดียว
โอ้เต็มกระชังแล้ว
ตัวน้อยก็หลายครับ ตัวน้อยก็หลายตัวใหญ่ตัวมันได้ใหญ่อยู่บ่กี่ตัวนะ เอา เต็มนี่ก็เมีย อ่า สี่ทุ่มแล้วตอนนี้ ปลาเข้าเรื่อยๆครับบ่บ่เข้าครับทีเราแต่ว่าเข้าห่างๆแล้วตัวใหญ่ รอเบิ่งอีกว่าสิเอาขึ้นได้อีกหลายบ่ฝนกำลังรินพอดีเลย เราจุดไฟได้อะ โอ้จุดไฟ ได้เวลาเมียแล้ว ปลาบ่บึนเด้อ นี่ครับ เรียบร้อยครับกลับบ้านครับ ไปเบิ่งทางออกสิออกจั่งใดนี่ <laughs> เฮ้ย ไป เบิ่งทางออกออกจั่งใดนี่ <laughs> ลงน้ำได้ดิ ขนาดมองยางยังจำนี่มองรถสิแบบใดเนาะ โอ้ มวนแล้ววันนี้ถอดเกือบแท้ละ โอ้ย ยุ่งแล้วบัดนี้